ครับเพลงประกอบยอดเยี <cito à. S 1> <Negative. S 2> ่ยมใช่ครับผมผมตื่นเต้นนี่ตื่นเต้นนิดหน่อยครับผมได้รับรางวัลอะไรคะครับก็เป็นเพลงประกอบซีรียอดเยี่ยมครับผมเป็นไงางคะเพลงเราถึงตรงนี้เลยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงตรงนี้เหมือนกันพี่เพราะว่าก็ผมว่าทุกคนทุกคนในลุกกี้หรือว่าทุกคนที่ทำเจลบอยมันตั้งแต่เริ่มก็รู้สึกว่าเราเราทำนะ หน้าที่ของเราหรือว่าผลงานของเราต้องหน้าให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยได้คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเเพลงจะนําเรามาสู่จุดนี้จจรริิงงคดไม่เคยคิดเหมือนกันพี่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วตัวอย่างที่บอกไปครับว่าเราทำนะต้องหน้าให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเอาให้มันรอดเพราะว่ามันยากมากพี่พูดตรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้ฝันตั้งแต่แรกเลยครับ ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ขึ้นไปก็มีเสียงหลงนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับดีครับเป็นยังไงบ้างครับพี่กบเป็นยังไงบ้างครับอีกครั้งท่านก <c oughs> ดีใจมากครับก็ความจริงความจริงเวลาทําเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่า <c oughs> คนฟงังหรือทุกคนมีความสุขกรรับมันมันก็เป็นรางวัลให้กับ <c oughs> พวกเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นการคอนเฟิร์มแล้วก็ดีใจดีใจมากครับไม่หลีก ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าได้มีโอกาสในการเขียนเพลงนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสด้วยค่ะมีเอฟูอีกคนนะครับเป็นปรดิวเซอร์ปรดีว่ววันนี้ตดสุระครับเอา้บบอักฤเราจะมีซิงเกิลต่อไปนะครับครับ ซิงเกิลต่อไปก็อยู่ที่แฟนๆแล้วครับว่าอยากฟังไหมถ้าอยากฟังก็เดี๋ยวมีฮะแ่าสมมุิว่าแฟนๆเขาบอกว่าอยากฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยเลยแต่คุณมีพร้อมแล้วไม่มีผู้เล่นนี่เขายังไม่รู้นะที่เคยยังไม่รู้อ้าออะไรเหรอุ๊ยพอรมักจะมีมันจะมีนิวอยากได้แบบไหนคะอยากได้แบบเดิมไหมหรือว่าอยากเปลี่ยนมูดหรืออยากยังไงไหมคะอ่าก็ผมว่ายังต้องคงคงฟิลความแบบเป็นตัวตนของผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความขี้เล่นสนุกสนานทะเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าอาจจะเป็นมูสดังไงเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้บรอฟังเออนครับรอติดตามนะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคขอบคุณครับ